สบายดีสบายดีพี่น้องปองป่ายเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศยามแลงหลังจากที่ขึ้นจากเกี่ยวข้าว ตะเวนก็ใกล้สิตกดินพี่น้อง ยามเกี่ยวข้าวก็สิมืดไวเนาะตะเวนตกไว ประมาณห้าโมงห้าโมงกว่าก็เริ่มมืดแล้ว เพราะฉะนั้นเกี่ยวข้าวก็ขึ้นตั้งแต่ สี่โมงกว่าตอนนี้ห้าโมง ตะเวนกำลังสิตกดินเนาะ บรรยากาศดีดี อยู่อันทงไห่ทงนาพี่น้อง หลังจากที่ขึ้นมาตา เกี่ยวข้าวเสร็จ ก็พักกันงมป่า ตึกแหใส่มอง หาอาหารแลงอาหารเย็น วันนี้เดี๋ยวบ่มีสิพาไปเบิ่งพี่น้อง เป่งน้ำพายแล้วก็พักกันงมป่าว่าสัน เนาะ ตะเวนใกล้ตกดินแล้ว พุ่นอะพักกันไปงมอยู่ผาย เจ้แหล่แม่น้องเมย สาววันน้องทำซีมอนพรไซ ลุงไข่ ลุงเลินพ่อน้องเมย พ่อคู่แฝด ใกล้แล้วพี่น้องเกี่ยวเขาใกล้สิแล้วแล้วเนาะ ยังเหลือแต่ผายสองไห้นี่ ผายนี่กับนี่ เพราะว่ามันยังมีน้ำก็เลยเป่งน้ำออกมืออื่นกะ สีซิงแห้งในจักหน่อยเนาะ งมป่าป่าแตกชวดชวด ปลาคอปลาเข็งปลาดุก ปลาแหละ ป่ามันบืนกันมาตั้งนี้นะ อ่าหมามัน
มาลงก่อน
เออมาลง
บ่ได้บ่อยากฟ้ามืออื่นบ่ได้ย่างปะอันนั้นบ่
แต่ว่าเป้งออกแต่มันบ่แห้งเด้มันยังเป็นพ่อขี้ตมอยู่ ปลาเค็งปลาคอพี่น้องเด้นี่ เห็นตะขี้มันลึกลักลึกลักอยู่ เอาที่เกี่ยวเอาเลยเกี่ยวสิงมป่าบ่เจ๊แหละ
จ้า
เพราะว่าป่าเขาหยองพี่น้องเดี๋ยวเขาสิด่าเดี๋ยวเกี่ยวมืออื่นบ่ได้พักกันมางมป่าก่อนเกี่ยวเขา
ยัง ป่าเขามันยอง เดี๋ยวเขาจะปล่อย สบายดีพี่น้อง ทั้งเกี่ยวทั้งอยากงม
แท้จริงนะขึ้นแล้วแต่ว่า พักกันงมปลาบัดทีนี้มันปลาเข่ามันเลยยุ่งพักกัน
งมป่าสบายดีจ้า เหยียดเขาปล่อยกันเลยเกี่ยว
เหยียบเข่า เทแล้วนี่ยังนะ
เพิ่นพากันงม
คือบอกมาเท
เชื่อสุดเลย
โอ้ปลาได้ปลาเครื่องถังท่านผู้ชม
งมบ่ได้เบิดได้
ยังยังอยู่
เอาบ่ได้เบิด
บ่มีสวิงเนาะเทใส่สวิงแล้วก็ล่างนะ
ใช้ท้องแยงก็ได้
ทงแยงกับมาเทสนิก่อน มันมีอันขี้ตมอยู่นะหันนะเดี๋ยวจังโอ้ยเอาหน่อยแม่เอามาใส่
โอ้ปลาโคยังใส่อยู่โคก็มี
มันเบือนบ่
อะไรใส่ปลาแป๊บนึงเทยัง
เอาออกก่อน
ยางบ่มีเลย แป๊บนึงครับ
บ่มีทงอย่างมีแต่ทงแยง
เอาตรงยัง
บัดเฮาอยากลากเลย
เอาขึ้นหลัง
เดี๋ยวกระเทใส่ถุงแยงแล้วก็ล้างทางแล้วก็จังเทใส่คืนใหม่
แป๊บนึงห้ามข้าวเดียว
สิเอาหยังเอาถุงแยง
ข้าวเสียแล้ว
อุ้ยขี้เหงื่อได้
เหนียวกระจกออก
มะขามเก็บออกเองได้เก็บออกที่ลูกหูคูบเหนียวลงถังนะครับ
นี่แหละเป้งลงนี่พี่น้อง เจแหล่เพิ่นสิเกี่ยวออกแล้วเพิ่นก็สิพากันงมตรงนี้แหละ
เอาค่ะ งม
นี่เครื่องกระทั่ง
งมบ่ได้เปิด มาเสียบไปล่าง
บ่เทใส่แยงแหละไปล้างแล้วก็ถังนี่ก็ล้างแล้วก็จังเทคืน
เออเออมาหาร้อยเถอะ
ไปล้างใส่น้ำสางบ่ล้าง
นี่นี่นี่
ล้างในนี่แหละ
นี่มันสางมันสางหน่อย
ที่มันตายจะ
ปาดได้เครื่องถังถังก็ไปล้างแล้วจังมาเทคืนแล้วก็เอาธงแยงให้
แม่นงมนะเครื่องกระถางเฮ้ย
ปลาอีหยัง
งมเอาหลายๆ
ซิมอนปลาอีหยังอันที่มันถือกันมองอันนี้นะ
ไป
ปลา บ่ถือบ่
มามามา อ่าปลานี่
โอ้ยได้ปลาอีกแล้วเกี่ยวข้าวได้ปลาพร้อม ก็เกี่ยวแต่มองมีน้ำนี่แหละแล้วเพิ่นก็สิ งมปลานะจ๊ะ
มันเหยียบย่ำยันมา
เดี๋ยวมันสิเกี่ยวเข้าบ่ได้ งมไปงมมา ปลาเขามุนเอเล่
อ้าวสิใส่ใส่แบบนี้นะ
เป้งมันก็บ่แห้งพี่น้อง เดี๋ยวเขามา เอาเก็บแสนเก่ามันกับขี้ตมคือเก่าแล้วเนาะ โอ้ยบัดเมื่อจากสิหลังที่หนึ่ง
นี่นะนี่ฮันนี่นี่มึงเนี่ยนี่มันนอนอยู่นี่นี่นี่
ส่วนใหญ่ปลายังเจแหละ
ปลาข้อกับปลาเค็ง
ปลาคอกับบ่ค่อยมีตัวใหญ่พี่น้องตัวซ้ำนิ้วมือนี่
มึงเนี่ยอีปูเด้อหลายหลาย
อีปูก็หลายมันเหรอเด้
บ่มีแนวใส่
จับไปจี้ป่นนะแซ่บเด้ออุ้ยหอยนี่
แหมมันงมปลา มาแล้วจ้า
อย่าเพิ่ม แป๊บนึง
ทางนักกระถาแยงใส่ปลา
อ่ะ
อย่าเพิ่ง
เอาเทลง
อย่าเพิ่ม
ดูท่านผู้ชม
โอ้มันเต้นได้อีกหน่อย เต้น
พี่
ปาด
ได้อีกหน่อย
น้อง
นี่ล่างออกแล้วเก็บเอาไว้กินนะ
อุ้ยวายอุ้ยพ่อ
เว้ย
เอาแม่อุ้ยเต้นออกเลยเอาไปไหมเอาเก็บไป
คอย
เอาไหมฮะนี่ จับ
ปลาพวกนี้ตัวใหญ่กว่าหมู
นี่พี่น้องปลาเข่งพี่น้องจ๋า เนี่ยงมเอาในนี่แหละเป้งน้ำออกแล้วน้ำมันเหลือหน่อยเดียวเนาะ นี่
อย่าเพิ่มใส่ฮะใส่ถุงแยงเลย
อุ้ยมันคือเปื้อนค่ะ
ใส่ถุงแยงมีตัวมันเปื่อนนะ
ใส่ถุงยางเออใส่ถุงยางนั่นแหละคนเอาไปละ
ก็คือเก่าแล้วตัวนี้ก็มาใส่บักคาเมื่อจะชิลากอีกรอบ
แมนแมน เอาไปเอาไป
ไปเอาไปเขา
โอเค
เขาได้ป่ายังมอน อย่าเอาลายใดเอาพอกินพอป่าอันนี้ก็บักลาย ซุ่มนะพักกันเป็นว่านแหยวน อยู่หนองบัวพี่น้องสะบัว
ถ้าลูกเสียมันใหญ่
พุ่น ซุ่มนะว่านแหอยู่พุ่น อยู่ในสะบัว เฮ้อและมองกันนี่นะ เรื่องของเรื่องงมแล้วมันงมยากมันค่าเข่า ทีนี้เกี่ยวออก แล้วก็สิงมปลานะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าสิอันเกี่ยวมืออื่นยังมางมเนี่ยย่ามันไปเบิดมันบืนหนีเบิดเนาะเพราะน้ำมันแห้ง ปลาคอปลาเค็งนี่มันบ่ได้อยู่เด้พี่น้อง ถ้าว่าปลาให้น้ำมันแห้งนี่มันบืนหนีเบิดสิบ่ได้กินเนาะ บ่คืออันฝนตกแล้วปลามันลงเด้ มันสิลงเบิดสุโต
กองไว้นี่ละค่ะ
กองไว้โหลดมือจะมาเคลียร์
เออเดี๋ยวอันเนาะ
งมบาทนี่
เฮาเกี่ยวออกแล้วแล้วเฮาสิเอาโจ๊กคุมคุมไว้ก็
หอย
ไว้ให้ปลาลง
หอยเก็บเอานี่เด้อนี่หอยมีแต่หน่วยใหญ่ หอยขมท่านผู้ชม
จงคุมเขาบ่เอาคนนี้กัน
เกี่ยวออกแต่บริเวณน้ำแล้วก็งม เนาะ ซุ่มน่ะพากันตึกอันปลาตะเพียน แต่ว่าทั้งนี้กินปลาเข็งปลาคอท่านผู้ชม ทอดกินกับอ่า
ตำมะฮุ่ง
ตำมักแตงตำมักหุ่งเนาะอุ้ยพอดีแล้วมื้ออื่น อาหารเช้าหรือว่าอาหารเที่ยงมื้ออื่นพี่น้องจ๋า
อันนี้อัน ป่าเนี่ยเจ้าลอยเจเล่แถวนี้นะ
เอางมบ่ได้เบิดจังเลย
โอ้ยเหยียบไปเหยียบมามันลงลงตมเบิด
เฮาเนาะยังบ่ทั่วค่ะ
เดี๋ยวจะเอาโจ๊กขวด
แมลงนี่บืนสุดบ่
ป้าบางได้บักลายๆหนึ่ง
นี่ท่านผู้ชม
ก็สิบืน
นี่
บืนใส่
ปลาเข่ง อีปูกับมันน่ะเด้พี่น้อง โอ้ยปลาคอเด็ดปลาคอซีใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาเข่งโอ้ย
นั่นเลย
บ่ค่อยมีตัวใหญ่พี่น้องมีแต่แบบตัวประมาณส่ำนี้แต่ว่าปลาเค็งผู้ดีปิ้งผู้ดีทอดเนาะปลาคอนั้นมันตัวน้อยคันสิแกงกับ ส่วนใหญ่เอาไปปล่อยเด้คันตัวส่ำนี้ก้อยนอกจากทอด
ตูดมาทางพี่ เมื่อกี้
ใส่โลดมาแล้วแหละ
อืมนั่น
จังล่าง มันสิขึ้นจังล่างอีกรอบ
โอ้ยบนนี้นี่นอนอันลา
อ่ะงมงมงม
นะนี่มันนอนอยู่นี่ จะรู้จะรู้อยู่บ่ แม่นี่จะรู้จะลอย
นี่ท่านผู้ชม
จะรู้จะรู้อยู่บ่กัน เออแม่นี่ ป้าตัวเทียงอยู่ผู้ลวกลวก
ใส่สีลงไว้สี
เกี่ยวเข่ากับบ่แล้วอยากงมกับปานนั่น
เอาเห็นแล้วมันก็จะงมเลยเนาะ
ถ้าแม่นขึ้นปลาน้ำอึดสัก
ปลาคอหรือปลาเค็งเจแล่
ปลาข้อเจ้าค่ะมันบืนเบิดใส่มืออื่น
นี่
นี่ตัวน้อยๆนะแม่น
ใส่ใส่
ทั้งนั่นแหละใส่โลด
น่าจะยังตัวน้อยๆนะ
เรือแต่แต่น้อยๆเดี๋ยวทำอยู่มือ
อืมแม่นซ้ำนี่ก้อยค่ะนะ
หัวปลาลูกปลาลอยที่นี่ไปเบิด
พวกซ้ำนี่ก้อยนะเสียง
ปลาคอปลาเข่ง นะจ๊ะตะเวนตกดินเรียบร้อยพี่น้อง
แน่นี่
ห้าโมงกว่า
ยังบริษัทขึ้นบนงมเช้าเช้าหา
ห้าโมงยี่สิบ เดี๋ยวขึ้นไปกันหนึ่งข้าวเฮ็ดกินแต่ว่า น้องเมยมาตรงเรียงกันหนึ่งข้าวถาเนาะ แท้จริงถ้าแม่นเกี่ยวมื้อนี้ก็แล้วแต่ว่ามันมีน้ำก็อยากให้น้ำแห้งแหน่จักหน่อย ว่ามื้ออื่นจังสิมาเกี่ยวรอบเช้าคือสิแล้วยังเหลือแต่ไผนี่แหละกับนี่แหละพี่น้อง พอมองอื่นนั่นแล้วเบิดแล้วเนาะก็บ่หลายนี่ เกี่ยวตอนเช้าก็สิแล้วพอมันโล่งแล้วเบิดแล้ว
นะคะท่านผู้ชม
นาบ่าวหมีเจ้าสุดท้าย
เกี่ยวไปเกี่ยวมาก็สิแล้วเลยนี่บ่
เออเราเขาให้สิเดียว
จับตาให้ดีๆนะ
ขอบคุณพี่สาว ทางเยอรมันเนาะ พี่ซันที่ อ่า แจกทิปแดนเซอร์หมดสุคนที่เต้นมือนั่นนั่นแหละหน้าเจแล
จ้าขอบใจละลาย
ขอบใจเด้อ
ไปอยู่ดีมีแฮง
และก็ขอบคุณอ่าพี่สาว อีกคนหนึ่งที่เพิ่นว่า จะเลี้ยงทีมงานเกี่ยวข้าว นี่แหละเหลือแค่นี้เนาะ
บ่ลบนะได้ผ่าบูไปบูมาบูไปบูมาอยู่
อ่ะงมงมมาดิงม
ยังอยู่ดอก
มันขีดตุ่มมันหย่นตุ่มในประคอประเข็งนะ อ่าที่เขาเหยียบไปเหยียบมาแล้วแหละสักพักแล้วมันสิขึ้นมาบัดนี้
ว่าทุกคนบอกไปตายอยากงมบัดเละตุ่มเปะ
ก็ห้อยตีนนั่นแล้ว อ่ะงมเจแล่งม พอแล้ว ได้ปลาเครื่องถังพี่น้อง เกี่ยวออกแล้วก็จะงม ทั้งนั้นกินปลาใหญ่ทั้งนั้นกินปลาน้อย ปลาซิวก็จะแปลงไหนในปีนี้บ่ค่อยมีปลา ซิว
เลี้ยงปลาไปด้วยอยู่ในค่ะ หย่อนตก
มันอยู่แถวอันนั่นแหละ เหงาต่อเพื่อง
หย่อนตก
เหยียบแล้วมันลงตม
พวกมีปลาดุกเนาะ
ว้ายมันไปทางปูปลาดุก คอยได้
บ่วัน คัดปลาดุกมันอยู่ในหู
เออ
ไปส่องดูหูใดที่มีอันนี่นี่ ใกล้ๆฟังนี่มันลงหูเด้ ปลาดุกนะ
อ้าข่อยเหยียบปลาข้อจนหัวปิ่นทั้งแรง
อายา
ข่อยบ่เห็นข่อยย่างเกี่ยวเขา
น้ำมันไปทางไหนวะให้มันไหลลงนี่
มันบ่ไหลแล้วน้ำมันเหลือน้อยเดียว
เออแม่
มันสำนานมันเป่งบ่ลงแล้ว ปลาข้อนะท่านผู้ชม
ไปใส่อันตุ้ม
ใส่ตุ่มกบนี่
อืม
ไปใส่ใส่
หายเชิงน้องเชิง
มื้ออื่นให้เฮามายามนั่นเลย
อืม
มีแต่ว่าหัวปลาข้อ กลับลงไปถือหัว
เจอหัวงูเด้อ นี่คำมันมีหูน่ะปลาดุกมันเข้าหูเบิดเด้ ปลาดุกอะสลัด พอน้ำลดเนี่ยหน่อยหนึ่งมันเข้าหูโลด
แหเฮางมบ่ได้นะ อีปู่น่าจะอ่อน
เฮาบ่มีแนวใส่
โอ้ยอีปูก็เก็บโลด
ใส่ทางน้ำกันบ่
แซ่บได้อีปูมันแล้ว
เอออย่าหนีกันที่เลย
อยากได้เฮาว่าเฮาเสียไปเฮ็ดอันอ่อมกระปู
แกงกระปูอ้อมกระปูแซ่บเด้
เนาะ
ใส่ผักชีลาวหน่อย
แม่
หนีเขาต้องกันหมดแล้ว
อื้อปลาตัวมันดิ้น
เจ้าเลาะแล้วเฮ้ยทางนั้น
เข้าไป
ไม่ได้ยังพอได้เลาะไปทางนั้น
ไปน้อยเดียว ตรงนี้นี่ปลา ทำตัวทอดดิ้วก้อย
ทอด เดี๋ยวขาเมื่อจังล่าง ได้หลายอยู่เนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งอ่าทีมนั่น ที่เพิ่นพากันตึกแหป่าใหญ่ เพิ่นได้หลายบ่
ให้ขึ้นเลยอยากใส่ตู้เอาก็ใส่ไว้แล้ว
ก็ใส่แล้วแล้วนี่
เหยียบแป่แล้วจ้ะ
พรไซใส่ตุ่มกบพี่น้อง
ใส่ เหยียบลงไปประมาณ
เอายังเฮ็ดเหยื่อมันน่ะพรไซ ป่า ป่าอีหยัง ใส่ตุ้มกบ
เครื่องพังเลย งมมา
มื้อนี้อีปูนั้นมันออกแล้วไต่กบออกแล้ววันนะ
มันบ่อยู่
อืม
น่ะมันบ่อยู่มันต้องใส่ของ
ปลาก็ออกไป ไปไปพอ ล่างก็ไปล่างใช่ไหม
ล่างอยู่แล้วนี่ ล่างก็แล้วบ่มีแหยง
บ่แล้วสิล่างคนนี่แหละ
ไปล่างอันพุ่น เมื่อล่างอยู่เฮือน เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วพี่น้อง แต่ว่าอัน ผายนี่ก็ป่าหลายหลายปลาคอปลาเข็งแต่มันบ่บกง่ายนอกจากสูบน้ำ น้ำยังหลายอยู่ เขาพากันนั่น ตึกแหงมป่าอยู่ฝั่งนี้ท่านผู้ชม แต่ว่าสระบัวฝั่งนี้โหกโคกพี่น้องปลาหญ้า เด็กๆก็พากันมางมปลา ได้ยักโตแล้วทำ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเล่นใกล้มองยกออกนั่นนั่น อย่าทุนมอง
ท่านผู้ชม ฝั่งนี้นะมีแต่ป่าหญ้านี่พี่น้องป่าหญ้าขนนี่
ปลาหญ้าขน ปลาหญ้าขน
ได้สายป่าท่านนี่บ่
ในถุงกระเตียว
นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งได้จักตัวโอ้ยบ่ได้ซ้ำเขาซ้ำเขาได้เครื่องถังประคอประเข็ง
แกได้ปกน้อยตอนนี้ก็
นิสัย อุ้ยปลาตะเพียนท่านผู้ชม นี่ ได้ปลาตะเพียนปลานิล ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งอุ้ยกบตัวหนึ่ง ปลาตะเพียนสองตัวปลาคอตัวหนึ่งปลานิลตัวหนึ่งอันนี้กบนะจ๊ะ
มองมันน้อย
ตึกแฮได้กบตัวหนึ่ง
ตำมันบนมันดอนปลาแล้ว มือตก มือตก
พอแล้วค่ำมืดแล้ว สามตัวก็พอกินแล้วล่ะ ซุ้มนะเขาก็สิกินปลาข้อปลาเค็ง
ก็ทานเลย ไปไปไป
ขึ้นมาขึ้นมา
ว่าพวกมันลายไปสิเบิด ไปคืนคืนคืนล่างให้กันบัด เจอมือเป่าป่ะฮะ เก่งเก่ง
พี่น้องจ้าได้มาวันนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้นะพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณเบิดสุขูสุคนขอบคุณทุกกำลังใจเริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วพี่น้องเดี๋ยวขึ้นแล้วเมื่อแล้ว เนาะ สบายดีตะเวนตกดินเรียบร้อยพี่น้อง ดอกหญ้าสวยมาก
มองเจ็ดมองแปดเนาะ ล้างล้างอาบน้ำเอาไหม อาบแล้วอยู่นี่เลย น้ำ